ร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าของขวัญคริสต์มาสจากแม่จ๋านะคะเฮ็ดให้ป๊าป๊าค่ะ กะหวังว่าป๊าป๊าจะชอบนะคะหวังว่าป๊าป๊าจะมักเนาะเพราะว่าของขวัญชิ้นนี้ก็บ่ได้มีค่ามีราคาแพงอีหยังเนาะจะพามาเฮ็ดผ้าพันคอค่ะพี่น้องจ๋าแบบว่าฉบับแบบเร่งด่วนนะคะถักผ้าพันคอเป็นของขวัญให้กับ คนพิเศษหรือให้กับผู้ใดก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดเฮาบ่มีเวลานะคะเฮาสามารถเฮ็ดแบบรวดเร็วทันใจแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นการถักไหมพรมนะคะผ้าพันคอโดยที่เฮาบ่ต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ บ่ต้องมีไม้นิตติ้งบ่มีเข็มบ่มีหยังเฮาก็เฮ็ดได้ค่ะขอแต่ให้มีไหมมีด้ายประมาณนี้นะคะนี่ เฮาก็จะได้ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋ามื้อพิเศษแบบเร่งด่วนนะคะพี่น้องจ๋าซึ่งเฮาหาของขวัญหาหยังบ่ทันค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็เป็นอิหยังที่แบบรวดเร็วทันใจง่ายมากๆนะคะ มื้อนี้ก็เช้าวันที่24ธันวานะคะแม่จ๋าบ่ทันได้มีของขวัญสำหรับคริสต์มาสให้ป๊าป๊าเลยนะคะสำหรับป๊าป๊าก็คือแบบห่อจัดเตรียมนู่นนี่นั่นไว้เรียบร้อยแล้วเพราะเป็นมื้อคริสต์มาสมื้อที่เราจะต้องแบบว่าแจกของขวัญให้กันนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าตอนนี้แม่จ๋ายังบ่ทันมีนะคะแต่ว่า แม่จ๋าบังเอิญไปได้ไหมพรมมานะคะซึ่งแม่จ๋าก็เลยคิดว่า สิ่งที่จะเตรียมได้รวดเร็วทันใจนั่นก็คือการถักไหมพรมค่ะซึ่งแม่จ๋าก็จะแบบว่าฟ้าวนะคะเร่งรีบเนาะ แม่จ๋ามีไหมพรมอยู่ มีสีนี้กับสีนี้ แม่จ๋าจะถักผ้าพันคอให้ป๊าป๊านะคะซึ่งก็ใช้เวลาบ่โดนค่ะพี่น้องจ๋าเป็นวิธีการที่แบบว่ารวดเร็วทันใจมากๆนะคะโดยที่เราก็บ่ต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่นนะคะเราก็จะถักโดยสองแขนเรานี่แหละแล้วก็ไหมพรมเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าผ้าพันคอของป๊าป๊าจะเป็นจั่งใดนะคะสำหรับคริสต์มาสที่แม่จ๋าจะมอบให้นะคะ แม่จ๋ามีไหมพรมอยู่สีแดงนะคะกับสีเทานะคะ ซึ่งแม่จ๋าจะถักให้ป๊าป๊าทั้งสองสีแหละ นี่นะคะสองสีแต่ว่าเดี๋ยวจะขอถักสีแดงให้เบิ่งก่อนนะคะพี่น้องจะได้เบิ่งนำเนาะเพราะว่าสีแดงเขาจะได้เห็นชัดเจนนะคะกะเดี๋ยวเราจะวัดขนาดก่อนนะคะว่าเราจะเอาความกว้างของผ้าพันคอเราส่ำใดนะคะเดี๋ยวจะกะเอานะคะ เราจะใส่สักประมาณ นี่นะคะ1 2ใส่2วานะคะ นี่ค่ะ2วาเราก็จับส้นตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะแค่นี้นะคะ เฮ็ดจั่งซี้นะคะ ประมาณนี้นะคะนี่จะจับจั่งซี้เนาะ รวบเข้ากันค่ะ นี่เขาก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาไม้ อันนี้เป็นตะเกียบนะคะ เพื่อจะให้เห็นชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ตึ๊บ เราก็จะได้2ห่วงนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ค่ะ นี่เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งใหม่นะคะ นี่นะ เราก็ขึ้นมาหานิ้วโป้งตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเอาทางนิ้วชี้ทางนี้นะคะ มาประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาสอดใต้หัวโป้งแบบนี้นะคะ นี่ ดึงประมาณนี้ เราก็จะได้2ห่วงนะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปรับขนาดนะคะ เขาจะขยายได้ปรับขนาดได้นะคะ เขาจะเอาขนาดให้แบบว่า คล้องแขนของเขาได้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะรูดได้นะคะ รูดได้ปรับได้ขนาดเลยลงมาเลยนะคะ ให้ใส่กับแขนของเขาได้นะคะ ทีนี้เขาก็เอานี่แหละออก เอาไม้ออกเขาก็ใส่แขนของเขานะคะ กะว่า ช่องตัวเนี้ยนะคะ ให้สามารถลอดออกลอดเข้าในแขนของเขาได้นะคะ นี่ก็โซนนี้อันนี้ก็เป็นได้เนาะ นี่ค่ะ เขาก็จะได้2ห่วงประมาณนี้ แล้วก็กะว่าให้เขาลอดออกลอดเข้านะคะ เสร็จแล้วเขาก็จับคือเก่านะคะ แบบที่เขาเริ่มต้นที่เขาใส่ใหม่เมื่อกี้นะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ แล้วก็เอามาใส่แขนของเขาจังซี่นะคะ นี่ เฮาสิเฮ็ดประมาณนี้เฮาสิเฮ็ดห่วงไปแบบนี้ประมาณ20ห่วงนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเฮาได้ครบ20ห่วงแล้วนะคะ ถ้าเราเฮ็ดห่วงตรงนี้หน่อยนี่เขาจะออกจากมือยากนะคะ
I like it yeah, Mama. I like it yeah, I like Mama. No.
เขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอามาใส่แขนข้างนี้ แต่ว่าด้ายเส้นนี้นะคะ เขาจะเอาขึ้นข้างบนนะคะ นี่ เสร็จแล้วด้ายเขาจะอยู่ข้างบนประมาณนี้นะคะ นี่จับจั่งซี้ กะคือเก่านะคะ จับไว้ แล้วก็เอามาใส่แขนข้างนี้นะคะ อันนี้เขาก็ปรับดึง ปรับระดับเอานะคะ นี่ จั่งซี้นะคะ นี่ จับไว้จั่งซี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นนี้มา เขาก็ลอดไปทีละห่วงค่ะ ก็เอามาใส่มือเฮาจั่งซี้นะคะ เขาก็ปรับระดับตรงนี้เอานะคะ ปรับเอาให้พอดีนะคะ เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้นะคะ นี่ จับนะคะ นี่นะคะ
Mama.
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum dum. Dum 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 dum. That's wrong. What's that? No, no, no can play. Oh.
นี่เขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เฮ็ดคือเก่าค่ะเฮ็ดไปจนหมดเลยนะคะเฮ็ดไปจนกว่าเราจะได้ความยาวที่เราพอนะคะ โอเคค่ะพี่น้องจ๋าได้2ม้วนนะคะเราจะได้ผ้าพันคอยาวประมาณนี้นะคะนี่ ประมาณนี้เนาะ หรือว่าจะ พันรอบคอก็ได้ประมาณนี้คือกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะจบแค่นี้นะคะ ความยาวผ้าพันคอกะพอดีเลยนะคะสำหรับได้2ม้วนเนาะ ที่นี่เดี๋ยวเราจะมาจบห่วงนะคะ เราจะเหลือได้ไว้หน่อยนึงนะคะเราจะมาจบห่วงนะคะ นี่ค่ะ จบห่วงลดห่วงนะคะ เบิ่งทันบ่ค่ะ นี่นะคะ นี่เนาะ ได้เส้นนี้ เขาก็มาจับเอาตัวนี้นะคะ ดึงออกมาจากแขนแล้วก็เอาได้เนี่ยมาคล้องใส่แขน เขาก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเขาก็ เอาออกห่วงให้มันเหลืออยู่ เส้นเดียวประมาณนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ
Diese Stange.
ตรงนี้ก็ดึงปรับขนาดเอานะคะห่วงหน่อยห่วงใหญ่เขาก็ดึงเอาให้มันพอดีนะคะ ปรับระยะเอาค่ะเขาสามารถปรับระยะได้นะ คะ
Die Stange ist 8 Einheiten lang und Rosa Segel auch 8 Einheiten.
ประมาณ นี้นะคะ
Diese Stange und 2 draußen. Umi-Freunde, ihr könnt eure Umi-Brillen benutzen, um Sonjas Glücksgoldstern unter Wasser zu. Sonjas Goldstern seht, dann ruft Goldstern! Umi-Freunde,
เขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็ดึง ปรับระยะเอานะคะ ทีนี้เขาก็จะมาตกแต่งห่วงนะคะ
Ich mag Lust.
เดี๋ยวไหมตรงนี้ก็คือเขาจะมาตัดออกนะคะ
Seht ihr? Lila Kamel.
ที่เขาเหลือนะคะเขาก็จะต้องมาตัดออกแล้วก็เก็บส่วนได้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะนี่ที่เขาเริ่มมาเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะถักอีกสีหนึ่งนะคะ จะถักสีเทานำนะคะ
Goldstern gefunden.
นี่นะคะ พี่น้องจ๋า เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราจะมาทำการห่อ เป็นของขวัญ วันคริสต์มาสให้กับป๊าป๊าค่ะ ใส่กล่องใส่กล่อง นี่ อันนี้ป๊าป๊าก็ท่านเห็นนะคะ พี่น้องจ๋า ป๊าป๊า ออกไปซื้อของเมื่อกี้กับน้องเล็กนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าแค่นี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะห่อบ่งามสักเท่าไหร่นะคะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋าของขวัญ คริสต์มาสสำหรับป๊าป๊านะคะ ก็หวังว่าป๊าป๊าจะชอบนะคะ แล้วก็หวังว่าป๊าป๊าจะประทับใจนะคะ เพราะว่าของขวัญชิ้นนี้ก็บ่ได้มีค่ามีราคาแพงอิหยังเนาะ แต่ว่านั่นล่ะก็หวังว่าป๊าป๊าจะประทับใจนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่แม่จ๋าเฮ็ดขึ้นเองนะคะ แล้วก็เฮ็ดด้วยใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋าตั้งใจเฮ็ดนะคะ ให้เป็นของขวัญในวันคริสต์มาสสำหรับป๊าป๊าในปีนี้ค่ะ นี่ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าเกิดว่าใครหาของขวัญหรือหยังบ่ทันนะคะสำหรับวันพิเศษพิเศษให้กับคนพิเศษพิเศษนะคะเราก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันนี้ได้เลยนะคะ เฮ็ดได้รวดเร็วทันใจค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับพี่น้องเนาะเพื่อผู้ใดเบิ่งแล้วจะได้ไอเดียในการเฮ็ดในการประดิษฐ์ประดอยสิ่งต่างๆให้กับคนที่ พิเศษพิเศษในวันพิเศษพิเศษนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ